ข้าไปพี่
ผมไม่รู้ชื่อ
เออ
กันตาย
การตายมีเคียวอะไอติออก
ม่วง
ดูแค่ว่าเคียวอะ <laughs> แล้วชื่อเต็มว่าอะไรวะไม่เคยอ่านเลยข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
ข้ามไปข้ามไปข้ามไปหมาส้มอ่ะหมาส้มอ่ะที่ป่าชอบออกกันนะ
รู้แต่ไม่รู้ชื่อข้ามไปก่อนไม่รู้ชื่อผมไม่รู้ชื่อ
ดาวฟาร์ม
โซลิเวอร์ เนี่ยมาละ
มาละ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  กอเผากอเผา
ชื่ออะไรวะก่อไป
ข้าไปพี่ รองเท้าสีดำ
จะชื่อบูธ ถูกไหม
อ๋อ
นั่นแหละกำลังไล่ชื่ออยู่ว่าไม่มีอะไรบ้างวะเป็นชื่อบูธโซนิกบูธผมไม่รู้ชื่อ
เคียวเคียว
เคียวเหรอ มีแบบบายบายภาษาอังกฤษปะ
ตายตายอ่ะตายเลย
Dead ไง
เออแล้วก็ป่วยป่วย
Sick
เออเติมเขาข้างหลังอ่ะ
Dead sick อะไรวะ
ข้ามข้ามข้ามอะไร security สองที่อ่ะ security เบิลอ่ะตัวกายภาพอ่ะ
โอนิอาร์ม
โออาร์ม ดาบฟาร์มของ damage อ่ะ
โซลิเวอร์
ก่อไฟก่อไฟ
ก่อไฟอะไรวะ เอาเหนื่อยใจแท้แล้วเอา
ข้ามครับข้าม รองเท้าเกาะ
โซนิกบูท
เออกันเวทใหญ่ที่มีเกาะด้วยอ่ะเกาะสีม่วงอ่ะ
ทอย
ชื่อเต็มดิ
เมดิตี้ออฟทอยอะไรอย่าง
ไม่ถูก ข้าม
ม่วงมาเลยเอา
ล้างล้าง
คีนซิ่ง
แข็งแข็ง
อาร์กติกออฟ
ตัดเลือดตัดเลือดของเมด
โซสกอร์
ไอ้สร้อยเขียวอ่ะ
ฮะ
สร้อยเขียวสร้อยเขียว
โอ้หมดเวลาแล้ว